หมาข้างวัด อีป้าข้างวัด อีหมาขี้เลือนข้างวัด อีไม่กล้าเอาหน้าออก หน้ามึงคงจะเน่าสินะอีสัตว์ กูกลับไทยมึงเจอดีแน่ ถ้ากูไม่ติดโควิดนะ ถ้ากูไม่ติดลูกกูเรียนอยู่ด้วยนะอีเหี้ย มึงนี่ต้องเจอดีอีเกรียนคีย์บอร์ด เกรียนคีย์บอร์ดสัตว์ อีนรก อีควาย อีหน้าส้นตีน อย่าดูถูกคนมากนัก สงสัยโคตรเหง้ามึงคงจะเป็นแบบนั้นมั้ง หืม ครอบครัวมึงเขาก็คงจะตายอยู่หน้าวัดแหละ อีป้า อีป้า อีหมาขี้เลื้อนข้างวัด อีขี้เลื้อน อีหมาขี้เลื้อน อีเน่า กูเก็บมา กูเก็บมานานแล้วเนี่ย มัน มันกำลังจะเน่า เน่าเหมือนมึงเลยควายสัตว์